สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะคะ มีอะไรข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับตัวเราบ้าง ตั้งแต่อยู่ที่อเมริกานะคะท้าความไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆเรามาด้วยวีซ่า K1 นะคะ ตั้งแต่ปี 2021 แล้วก็ทำการแต่งงานจดทะเบียนใน 90 วันหรือ 3 เดือนนะคะ พอจดทะเบียนแต่งงานเสร็จแล้วเราก็ต้องปรับสถานะตัวเองด้วยการยื่นแบบฟอร์มขอกรีนการ์ด ซึ่งระยะเวลาขอกรีนการ์ดอะไรเรียบร้อย เราผ่านมาแล้วจนบัดนี้ใกล้จะหมดอายุของกรีนการ์ด2ปีแล้วค่ะทุกคน เราจะต้องมาถอดถอนกรีนการ์ด2ปีเป็น 10 ปีค่ะ เพราะว่ากรีนการ์ดของเราจะหมดอายุภายในเดือนมีนาคมข้างหน้านี้แล้วนะคะ ในวันที่ 10 เราจะต้องทำการยื่นเรื่องภายใน 90 วันนะคะ ก็ตั้งแต่เดือนธันวาวันที่ 10 นะคะ เดือนธันวามกรากุมภามีนา เราจะหมดอายุนะคะ เราจะต้องยื่นภายใน 3 เดือนใน 90 วันนี้นะคะ แล้วก็ผ่านมาตั้ง 2 เดือนแล้ว <laughs> นี่คือเดือนสุดท้ายที่เราจะต้องยื่น เพราะว่าต่างคนต่างไม่มีเวลารู้ว่ามันสำคัญ แต่ว่าเราก็เตรียมตัวเพื่อจะเรียบรวมข้อมูลด้วยนะคะ เอกสารแรกที่เราจะต้องมารู้จักนะคะ ในการขอถอดถอนกรีนการ์ด2ปีเป็น 10 ปีนะคะ เราก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ของ USCIS นะคะ แล้วก็ไปปริ้นแบบฟอร์ม I-751 มาค่ะเพื่อนๆ มีทั้งหมด 11 หน้านะคะ แล้วเราก็มากรอกข้อความเติมทุกอย่างให้มันเรียบร้อย ใครจะถนัดที่จะแบบว่ากรอกออนไลน์ก็แล้วแต่เลยนะคะ เราสะดวกแบบนี้ อันดับที่ 2 ก็คือ I1145 ค่ะ ทุกคนคือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่ของเราอีเมลเบอร์โทรศัพท์เพื่อให้ USCIS ตอบกลับมาว่าเขาได้รับเคสเราแล้ว หรือว่าเคสเราแอปพูฟแล้วหรือยัง เขาก็จะติดต่อกลับมาหาเรานะคะ แล้วมันก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในระหว่างการรอที่จะได้กรีนการ์ด 10 ปี เราก็สามารถเข้าไปแจ้งแล้วก็เปลี่ยนแปลงในนั้นได้นะคะ เอกสารอันดับที่ 3 นะคะ มันก็จะเป็น I-151 ค่ะ เพื่อนๆ I-151 ก็คือกรีนการ์ดตัวที่จะหมดอายุของเรา 2 ปีค่ะ เราก็ถ่ายเอกสารหน้าหลังนะคะ จริงๆให้อยู่ในใบเดียวกันหน้าแล้วก็หลังได้ค่ะ แต่แฟนเขาทำให้แบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะกรีนการ์ดของเราต้องถ่ายเอกสารแนบไปด้วยนะคะสำหรับการจ่ายค่าธรรมเนียมของ การขอถอดถอนกรีนการ์ด2ปีนะคะเป็น10ปีคือมี3วิธีค่ะเพื่อนๆเราอาจจะใช้วิธีให้เขาหักบัญชีจากธนาคารเรา เป็นเดบิตหรือเครดิตก็ได้นะคะถ้าทำตัวนี้เราจะต้องไปปริ้นตัว แบบฟอร์ม G1450 เพื่อให้หักบัญชีของเราค่ะอีกวิธีหนึ่งคือเราเขียนเช็คสั่งจ่ายนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็ถ้ามีคนมีเวลาก็ไปซื้อ Money Order ก็คือ3ทางให้เลือกนะคะสำหรับค่าธรรมเนียมปีนี้เราจะเข้าไปดูอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะสั่งจ่ายจริงๆก่อนที่เราจะเขียนข้อมูลรายละเอียดจริงๆเราก็จะไปดูว่าราคามันมีอัปเดตกันแค่ไหนนะคะแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันจะประมาณ750ดอลลาร์ค่ะเพื่อนๆแล้วก็รวมในค่าที่เราจะต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วเรียบร้อยนะคะ มาถึงเอกสารที่ เป็นการสนับสนุน ความสัมพันธ์ของเรานะคะเพื่อนๆในระหว่างที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันภายใน2ปีนี้ว่ามันยังมีอยู่ไหมหรือว่าเลิกล้างหย่ากันไปแล้วเขาไม่รู้นะคะ USCIS เขาจะไม่รู้เราจะต้องมีเอกสารสนับสนุนความสัมพันธ์เราด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเอกสารที่แบบว่าเป็นบิลค่าน้ำค่าไฟเป็นชื่อร่วมหรือว่า Joint Account บัญชีร่วมกันนะคะหรือว่า จะมี Insurance ด้วยกันอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะค่าเช่าบ้านค่าซื้อรถอย่างนี้นะคะเราก็สามารถเอามายืนยันแล้วก็ส่งไปให้ได้แต่ทั้ง1 2 3 4นี่เราไม่มีแล้วเราก็ไม่ได้ join tax return ด้วยนะคะเราก็จ่ายแยกในปีแรกเพราะว่าปีที่2นี่กำลังจะมาถึงเรายังไม่ได้ทำเนาะ ตอนที่เรามาอเมริกาใหม่ๆนะคะแฟนเขาก็ทำการ เช่าอพาร์ตเมนต์เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่มีชื่อในบิลค่าน้ำค่าไฟไม่มีชื่อในการเช่าอพาร์ตเมนต์นะคะเราก็เลยมา add ชื่อเรา เป็นคนที่อยู่อาศัยที่นี่ด้วย ในตอนหลังนะคะเราก็เลยมีแค่นี้สำหรับเพื่อนๆมีเอกสารอะไรที่มีบิลค่าน้ำค่าไฟอะไร ก็สามารถส่งไปได้นะคะมันก็จะดูเป็นเอกสารที่แน่นขึ้นค่ะไม่มีเอกสารที่กล่าวมาแล้ว เราก็ต้องมีเอกสารสนับสนุนความสัมพันธ์คือจดหมายจาก ผู้ใกล้ชิดของเรานะคะในกรณีนี้เราก็ขอให้เขาเขียนจดหมายถึงความสัมพันธ์ของเราว่าเขายังเห็นเรามีความสุขกันดียังอยู่ด้วยกันดีก็คือ จดหมายแสดงความสัมพันธ์ของเราจากลูกสาวว่าเรายังอยู่ ด้วยกันดียังเห็นพ่อกับเรายังอยู่ด้วยกันดีนะคะลูกสาวลูกชายแล้วเราก็เอาพี่สาวพี่เขยด้วยนะคะ อีกคนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันคือบอสที่ทำงานค่ะ ร้านอาหารที่เราทำนะคะเราก็ขอให้เขาเขียนจดหมาย ยืนยันความสัมพันธ์กัน เพราะว่าเขาก็เห็นแฟนจะไปรับไปส่งตลอด บอสเขาก็เขียนมาว่าเห็นในระหว่าง 1-2 ปีนี้ตลอดนะคะ อันนี้คือเป็นเอกสารยืนยันความสัมพันธ์ของเราจากบุคคลภายนอกค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับการเดินทางไปที่ไหนด้วยกันนะคะแต่งงานปี 21 นะคะ แล้วในปี 2022 เราก็ได้ไปเยี่ยมลูกสาวที่ฟลอริดานะคะ เราก็มีเอกสารเป็น flight ticket boarding pass เราก็เขียนมา เราก็ไปไหนด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะเราก็เขียน เราก็โชว์ให้เขาดู อันนี้เราก็เก็บไว้ตั้งแต่ไปเที่ยวอยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้ว่าเราจะต้องขอถอดถอนกรีนการ์ดเราต้องเก็บเอกสารทุกอย่างไว้นะคะ แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวกับเราไปเช่าบ้านที่ฟลอริดาตอนที่เราไปเวเคชั่นที่นั่นเนาะ มันเป็นบ้าน Airbnb ก็เรา booking ออนไลน์ไปเราก็เก็บเอกสารตัวนี้ไว้นะคะ อันนี้เป็นตั๋วผ่านบัตร ประตูที่เราจองออนไลน์กันคือไปเที่ยว SeaWorld นะคะ ที่ออร์แลนโดก็มีชื่อทุกคนนะคะ เราก็เก็บไว้ ตั้งแต่ปี 22 ค่ะ แล้วก็รูปถ่ายที่เราไปเที่ยวด้วยกันไม่ว่าจะปีไหนเราก็เก็บเอาไว้นะคะ นี่เราก็ไปเที่ยวออริกอน ไปเยี่ยมพี่ชายที่ออริกอนกันไปกิน อันนี้คือที่สนามเบสบอล เราไปดูที่สนามซีแอตเทิลนะคะ เกมเบสบอล แล้วก็ไปทานอาหารกับพี่สาว ปี 23 นี่ครอบครัวจากฟลอริดา ลูกสาวลูกชายมาเยี่ยมพ่อเขาที่ซีแอตเทิลนะคะ เราอยู่ในรัฐวอชิงตันค่ะทุกคน เราก็ได้ไปที่ซีแอตเทิล Museum อันนี้คือ Living Wood นะคะ เราก็ไปนอนที่นั่นคืนหนึ่งไปดูหิมะ เพราะว่าฟลอริดามันไม่มีหิมะ เขาก็ต้องการสัมผัสหิมะ เราก็ไปเที่ยว join trip ด้วยกันในปี 2023 ค่ะ พอมาปี 2024 ปีที่แล้วเราก็ได้ไป join trip กันไปงานแต่งงานของญาติพี่น้องกันนะคะ แล้วก็ทุกคนมารวมกันที่นั่น ก็ได้ไปเที่ยวแกรนด์แคนยอนกันนะคะ ทุกอย่างเราก็มีรูป ไว้ ไปงานแต่งงานอย่างนี้นะคะ สำหรับสุดท้ายท้ายสุดนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงคลิปวิดีโอสุดท้ายนี้ ถ้าใครกำลังดำเนินเรื่องแบบเราคือขอถอดถอนกรีนการ์ด2ปีให้เป็น 10 ปี ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ได้รับเคสผ่านอนุมัติไวๆนะคะ แล้วสำหรับใครที่กำลังยื่นขอปรับสถานะกรีนการ์ด2ปีก็ขอให้ได้ไวๆนะคะ ต้องใจเย็นๆนิดนึง ไม่ต้องไปนั่งเฝ้ารอ เดี๋ยวมันก็จะมาเองค่ะ เราก็ทำงานไปเรื่อยๆนะ ขอให้ได้ใบทำงานก่อน แล้วก็ทำงานไปก่อน ได้กรีนการ์ดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ อยู่อเมริกามา 3 ปีนี่ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะมากมายค่ะ เราเหมือนเรายังใหม่กับที่นี่เสมอนะคะ ยังต้องปรับตัวไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
นี่เป็นเอกสารแบบฟอร์มต่างๆ ที่ทำเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งพรุ่งนี้แล้วค่ะ พร้อมกับเอกสารแสดงความสัมพันธ์ของเราด้วยนะคะ เราก็รออีเมลตอบกลับว่าเขาได้รับเคสเราแล้ว
แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคน ลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ